สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุย มื้อนี้คือเก่าคือเดิมพี่น้อง หลังจากที่พาเด็กๆไปเที่ยววันแม่กลับมาแล้วเนาะ วันแม่แม่นี่แหละพาลูกไปเที่ยว เฮาก็จะมาเลี้ยงงัวคือเก่า สภาพรถของเฮา เฮามาเลี้ยงงัวเด้ แต่ว่าเฮามานั่ง เฮามาลัดงัวอยู่หนทางพี่น้อง นี่ฝั่งทาง เพราะว่ามันสิข้ามไปหนทางอีกฝั่งหนึ่ง เฮาต้องมาลัด เฮานั่งมอไซค์ นั่งรถคู่ใจของเฮานี่แหละ นี่แหละพี่น้อง เฮาจะมาลัดมันอยู่ฝั่ง มันอยู่ทางในพู้น มันอยู่ในป่านี่ ต้องคอยแนมมัน บ่ให้มันออกมากลางถนนนะ หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันโดนเติบพี่น้อง ข้อยก็มัวแต่ไปเฮ็ดช่องเฟซ ทางเฟซบุ๊กจ้ะ เฟซบุ๊ก แล้วก็อันทางช่องทางเรียวแหมพี่น้อง ช่องทางเรียว แล้วก็ไปเปิดเพจใหม่ เพจใหม่ของเราก็ชื่อเพจนาดงฟาร์มพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดอยากเข้าไปรับเบิ่งรับชมก็เบิ่งได้เด้อจ้า ช่องทางอันนั่นนะพี่น้อง ช่องทางใหม่ของเฮาที่เฮาไปเปิดเพจใหม่ก็คือ ช่องทางนาดงฟาร์มนะพี่น้อง เพจใหม่ของเฮา แล้วก็เฮาก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาลงช่องทางเฟซบุ๊กของเฮาปานใด โอ้ บ่ค่อยมีเวลามาลงอันยูทูบปานใดนะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมกันเนาะจ้ะ เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตอบแทนน้ำใจที่ว่ามีน้ำใจมาเข้ามาเบิ่ง มารับเบิ่งรับชม มาคอมเมนต์ มากดถูกใจ มากดแชร์ให้เฮา ให้ช่องน้อยๆของเฮาน่ะพี่น้อง เฮาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกันนะ เฮาก็พยายามสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมไปเรื่อยๆนั่นล่ะจ้ะ เฮาก็บ่มีหยังหลาย เฮาก็มาเลี้ยงงัวปกติของเฮาแหละ คือทุกมื้อแหละพี่น้อง นั่นล่ะ ไผมักหรือไผบ่มักจั่งใดก็อุตส่าห์เบิ่งให้เด้อพี่น้อง ติชมเข้ามาได้เด้อจ้า ช่องทางอันยูทูบของเฮานี่ล่ะ ช่องทางอันยูทูบของเฮาก็ต้อนรับพี่น้องทุกคนนั่นล่ะ พี่ป้าน้าอา น้องนุ่งเยาวชนทุกคนเนาะ พี่น้องเบิดทุกคน FC ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนั่นล่ะจ้า แล้วก็จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้เด้อจ้า กดติดตาม กดถูกใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เด้อพี่น้อง ให้พี่ให้น้อง ให้เพื่อนฝูงเยาวชนของเฮาได้เห็นกันเบิดทุกคนนั่นล่ะจ้า วิธีเลี้ยงงัวจั่งใดจั่งใด เฮาก็ไปเลี้ยงงัวคือเก่าทุกมื้อของเฮานั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักเบิ่งงัวก็เข้ามารับเบิ่งรับชมกันได้เนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็นี่ล่ะ มาลัดงัวอยู่หน้าหนทางพี่น้อง นี่ล่ะ หน้าหนทางเฮา เพราะว่าเฮาย้านงัวเฮาลัดออกมานอกหนทาง เฮาก็จะมาลัดอยู่แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งควายเด้อพี่น้องเด้อ ควายกำลังมา ควาย บ้านเฮา บ้านภาคอีสานเฮาก็จะเอิ้นควายนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าภาคกลางเขาจะเอิ้นควายเนาะ บ้านนอกเขาก็จะเอิ้นควายนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวข้อยจะเอาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ ทางอุดรนี่เขาเจ้าสิเลี้ยงหลายเด้อพี่น้อง เลี้ยงทั้งวัว เลี้ยงทั้งควาย เลี้ยงหลายพี่น้อง เป็น ห้วย แทบสิมีแทบทุกหลังคานั่นแหละพี่น้อง มีแทบทุกหลังคา แต่ว่าบ้านใดที่ว่าบ่มีที่มีทางเจ้าของก็จะเลี้ยงลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของส่วนตัวเจ้าของแล้วนี่ก็มีที่ มีที่พ่อแม่เพิ่นถิ่มไว้ให้เนาะ พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ เพิ่นสร้างไว้ให้ ก็พอได้เลี้ยงนั่นล่ะพี่น้อง ได้เลี้ยง เพราะว่าอยู่พุ้นก็ประมาณ 50 กว่าไร่ละ อยู่นี่ก็ 20 ไร่ มันจะมีสองหม่องเด้พี่น้อง สองฟาร์มที่เฮาไล่ๆ กันไปไล่กันมานั่นล่ะ ก็จะมีสองที่เด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดฟาร์มของเฮาหรือว่าคอกของเฮาอยู่ทางพุ้น มันเปียก มันชื้น มันแฉะ มันเป็นขี้โคลน เฮาก็จะไล่งัวเฮามาอีกฟาร์มหนึ่ง ก็คืออีกคอกหนึ่งที่ให้มันแห้งสลับกันยามฝนนะพี่น้อง นั่นล่ะ เฮาก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสงสารงัวเฮา ตีนมัน เพราะว่าย้านตีนมันเปื่อยนะพี่น้อง นั่นเพิ่นกำลังไล่มาแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งควายเด้อ นั่นล่ะ จั่งใดก็ฝากเด้อจ้า ช่องน้อยๆ ของเฮานี่ล่ะ ผู้ติดตามก็ยังบ่ทันหลายดอก คันว่าช่องใหม่ก็บ่แม่นเด้พี่น้อง พูดถึงว่านี่ ข้อยเปิดช่องมาโดนแล้วเด้ ประมาณ 3-4 ปีแล้วเด้ เปิดช่องยูทูบน่ะ ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุย หมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อ แรกๆ แรกๆ ข้อยสิเฮ็ดคลิปกินเด้พี่น้อง คลิปกิน คลิปอันนั้น คลิปกินนี่บ่ค่อยปัง ข้อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคลิปอยู่นำฮั้วนำสวน นำเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนะ ตั้งแต่เฮ็ดเปลี่ยนคลิปมาก็มีคนติดตามมาเรื่อยๆ เด้พี่น้อง ข้อยลงคลิปเมื่อก่อนน่ะ ที่ว่าข้อยเปิดช่องยูทูบมาน่ะ ข้อยลงคลิปเดือนหนึ่งประมาณสองสามคลิปน่ะพี่น้อง บาด 3 ปี 2-3 ปีผ่านมาบัดนี้บ่บูมเลย บ่มีผู้ใดติดตาม บ่มีคนติดตามเลยเด้พี่น้อง ทีนี้ข้อยก็เลยมาลองลงตลอด ลงมื้อหนึ่งลงสองคลิป สามคลิป สี่คลิปจ้ะ จนโทรศัพท์ข้อยแทบสิน็อกน่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยอัปโหลด ข้อยอัพวิดีโอลงตลอด เดือนมีนาปีนี้แหละพี่น้อง เดือนมีนาปีนี้ เพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนสิงหาเนาะ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา 5-6 เดือนน่ะ ข้อยลงคลิปทุกมื้อ แล้วก็มื้อละสองสามคลิปน่ะ มีผู้ติดตามมาตลอดเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมกันเนาะพี่น้อง นั่นละ ข้อยก็เลยอยากพยายามบอกพี่น้องทุกคนว่า เฮาบ่จำเป็นต้องว่า อันนั้น เฮาก็ต้องใช้เวลาเด้อจักหน่อย พูดถึงว่าอันเกี่ยวกับอันออนไลน์นี่ โอ้ ข้อยเฮ็ดมาหลายพี่น้อง แต่ว่าบ่บูม เดี๋ยวจั่งใดข้อยสิเว้าให้หมู่เจ้าฟังเด้อ เดี๋ยวข้อยจะเอาควายให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน เอาพี่น้องแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งควายพุ้นน่ะ ควายมันมา นี่ควายจ้ะ ควาย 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 เบิ่งควายดูพี่น้อง ควาย ควาย น่ะพี่น้อง ประตูไปเลี้ยงมาแต่ไส ไปเลี้ยงมาแต่ไส หัวควาย จะไปเลี้ยงมาแต่ไส หนองคันน้ำบ่
ก็ไปหนองคันน้ำ
โอ้ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ หลาย หลายคักเนาะ สองฟาร์มแม่นบ่นี่ สองคอกแม่นบ่นี่ ป๊าด ตาอ่อนซ้อนคัก ตาอ่อนซ้อนคักบ่พี่น้องเจ้าว่า มันอิ่มคักจนสิย่างบ่ไหว พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง ตาอ่อนซ้อนคักบ่ควายเพิ่น หมู่เจ้าเห็นบ่ควาย ตาอ่อนซ้อนบ่หมู่เจ้าว่า เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยเป็นราคาพี่น้อง เมื่อก่อนนี่คันโตใหญ่ๆน่ะ แม่ลูกสองโตนี่ 95,000 หมู่เจ้าว่า แต่ว่าตกมายามฝนนี่ มันสิราคาบ่ค่อยแพง ราคามันสิถูก งัวควายน่ะ ช่วงเนี่ยราคาถูก ราคาตกพี่น้อง ต้องรอให้มันแล้ง ให้มันยามแล้ง ยามแบบอึดหญ้าน่ะ ยามอึดหญ้าน่ะ มันจะแพงพี่น้อง งัวนี่ แม่ลูกนี่ คู่หนึ่ง 3-4 หมื่นพุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าตอนหน้าฝนเนี่ย หน้าฝนช่วงเนี่ย มันจะราคาบ่ค่อยแพงปานใด ก็เลยต้องอดสาเลี้ยงไว้อะพี่น้อง เพราะว่ามันได้ราคาถูก เฮาขายไปเฮาก็บ่ได้หยังนะพี่น้อง นั่นละ พี่น้องเห็นบ่ควาย ตอนแรกก็ว่าสิซื้อควายมาเลี้ยงเด้ ก็เลยเปลี่ยนใจ ควายมันแพง แม่ลูกคู่หนึ่งก็เกือบแสนเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ออกไปให้เด้อพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เวลาเฮาก็หลายเติบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ